สวัสดีครับ ผมเพชรสิงห์ทองครับ
ค่าย
สวยบางกะแลมครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
สิงห์ทองน้อยครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
เดือนนิดๆได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอพิรพัฒน์ครับ
อ๋อก็อยู่ที่กรุงเทพนี่เองมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมเราบ้างตอนนี้
มี พวกพี่ๆน้องๆพี่เยอะอยู่ครับ
ก็เพื่อนในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
170ได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
46 47
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรสิงห์น้อยเพชรสิงห์ชัยเคยต่อยกันยัง
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ
ได้ดูยัง
ยังไม่ได้ดูครับ เดี๋ยวศึกษาบนเวทีเอาครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ล่าสุดต่อยไปที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับ ยุทธจักรครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
<laughs> แพ้ครับพลิกแพ้
แพ้พลิกแพ้วันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
100 ปอนด์ครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็100 ปอนด์เนาะ
วันนี้44 โลครับ
อ๋อ 44 โลถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
99% ได้ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
พร้อมครับ
เอาชัยชนะกับใครเนาะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
2 โลนิดๆครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50ได้ครับ
คนจังหวัด
บนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเสียให้ด้วยครับ
ในนี้เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ